สวัสดีค่ะ สาธุหวยเด็ดนะคะ คลิปนี้มีหลายสำนักนะคะ เลขเด็ดจัดเต็มค่ะ 3 ตัวบน 213 832 515 567 2 ตัวล่าง 42 43 45 49 มหาทักษา 2 8 7 0 5 วิ่งล่างแม่นมาก 1 0 1 9 1 มาจากสำนักป๋อให้โชคนะคะ 142 511 512 591 592 510 ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกท่านนะคะ ขอให้ร่ำรวย ขอบคุณที่ติดตามเข้ามารับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ